อายุ สามสิบ แล้วห้ามฉีดโบกรามไม่งั้นเดี๋ยวหน้ามันจะเหี่ยวห้อยย้อยจริงเหรอขอตอบตรงนี้เลยว่าไม่จริงนะคะเว้นเสียแต่ว่าคุณหมอที่ทำหัตถการให้เนี่ยจะสักแต่ว่าฉีดแล้วก็อัดโบเข้าไปเยอะๆมันมีศิลปะการฉีดอยู่เออต่อให้อายุ สามสิบ แล้วแต่ถ้าสมมติว่ากล้ามเนื้อกรามมันใหญ่มากๆอะค่ะฉีดในปริมาณที่เหมาะสมก็สามารถที่จะตกแต่งโครงสร้างรูปร่างของใบหน้าเนี่ยให้ดูเป็นรูปไข่ได้เช่นเดียวกันโดยทั่วไปแล้วในผู้หญิงไทยนะคะเราไม่เคยฉีดเกินข้างละสามสิบ unit นะและสามสิบ unit เนี่ยต้องใหญ่มากๆแล้วเหมือนคล้ายๆกรามผู้ชายอะถ้าสมมติว่าเป็นแบบกล้ามเนื้อกรามของผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่หมอใส่สักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า unit เท่านั้นและที่สำคัญสิ่งที่คุณหมอส่วนใหญ่จะพลาดนั่นก็คือพยายามที่จะฉีดลึกมากจนเกินไปนะคะเนื่องจากว่ากลัวไปโดนกล้ามเนื้อ risorius บริเวณนี้นะคะซึ่งวางตัวอยู่ตื้นๆบริเวณที่ชื่อว่ากล้ามเนื้อ masseteric muscle ถ้าสมมุติว่าโบท็อกเนี่ยมัน spread ขึ้นมาโดนกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า risorius ที่มาจรดที่มุมปากก็จะทำให้คนไข้เนี่ยอาจจะฉีกยิ้มไม่ได้แต่คุณรู้ไหมว่าการที่ฉีดโบท็อกลึกจนเกินไปก็อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนของการฉีดโบกรามได้เช่นเดียวกันค่ะมันจะมีภาวะหนึ่งนะคะที่เราเรียกกันว่า paradoxical masseteric bulging นั่นคือภาวะที่ตัวโบท็อกซ์อะค่ะมันไปโดนหัวในของมัดกล้ามเนื้อกรามนะคะแต่ว่าไม่โดนหัวนอกเลยเนื่องจากว่ากลัวจะมาโดนกล้ามเนื้อที่เราไม่ต้องการใช่ไหมส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวนอกเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นมากกว่าเดิมนะคะเวลาที่เรากัดกึกอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดเป็นคล้ายๆก้อนกรามขึ้นมาซึ่งก้อนกรามดังกล่าวเนี่ยมันใหญ่กว่าตอนก่อนฉีดอีกนะคะวิธีแก้ง่ายมากนะคะมาแก้กับหมอค่ะจิ้มแค่จึกเดียวหายเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะโบกรามเนี่ยก็ไม่ใช่หัตถการเล็กๆไม่ได้ว่าสักแต่ว่าฉีดก็ได้ต้องฉีดอย่างมีศิลปะเช่นเดียวกันเนาะโดยสรุปเลยก็คืออายุ สามสิบ ไม่ใช่ตัวตัดค่ะว่าคุณไม่ควรฉีดโบกรามฉีดได้แต่ต้องฉีดในคนที่มีมัดกล้ามเนื้อที่เหมาะสมที่จะฉีดใดๆก็ตามอย่าลืมมาปรึกษาที่ Sunday นะคะรับรองว่าฉีดไม่มั่วแน่นอน
Sunday clinic คลินิกสีแดงที่ไม่มีเซลล์